สวัสดีครับ FC แม่สุภาพครัวลำเพลินเด้อ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีอีกมื้อหนึงครับพี่น้องครับ คุณนายแม่มันได้พาออกมา ยกเสาเอกเสาโทครับเนี่ยมองพื้นที่ของอัน ดอนขายไก่ย่างมองละขางล้านต้อยนะครับพี่น้องครับ <coughs> ตอนนี้ก็ พ่อพามครับ พ่อพามตาโลดเพิ่งกะ กำลัง ตกแต่งครับพี่น้องครับ ตกแต่ง ของที่จะใส่เสาเอกเสาโทอยู่ตอนนี้ครับพี่น้องครับเสาเอกเสาโท เสาเอกก็สิเป็นกีกับต้นกล้วยนะครับพี่น้องครับ เสาโทก็สิเป็นอ้อยกับไส้ครับพี่น้อง ก็สิมีต้นคูนต้นย่อต้นลัก ต้นกล้วยครับ
คุณยอฮัก
คูณยอฮักเพิ่นว่าครับพี่น้องครับนี่ครับเจ้าของกิจการมาแล้วครับพี่น้องนี่สวัสดีครับปาอำนาจครับ <laughs> จวด อันนี้ก็ สิเป็นคุณนายแม่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแม่ของกัน
ผู้จัดการผู้จัดการ ต้องเรียกว่าผู้จัดการ
ฮะ
ผู้จัดการกิจการ
ผู้จัดการกิจการผู้จัดการกิจการ ผู้จัดการมรดก ว่ากันไป
ผู้จัดการมรดกคน
สวัสดีครับคุณนายแม่สวัสดีครับสวัสดีครับตาโลดครับผมแล้วก็อันนี้คุณย่าอย่างครับนี่ครับนี่แม่ของปลาต่อยเนี่ย
เพิ่นน้อยๆเอาไปปูทางใน
ฮะ แม่คอ
เอาไปปูเอาพื้นนั่นไปทางใน
โอ้ ไปวัดมาหรือเปล่าคุณแม่
ฟังไหนปูฟังไหน
เอาพื้นนั่นล่ะไปปูในพื้นนี่ไปนี่ซะกันคนบางทีเรื่อง
ไปวัดมาหรือเปล่า โอ้เพิ่นบ่ได้ยินหูเพิ่นบ่ค่อยดี
เจ้าที่พุ่นน่ะ
เอาบ่เป็นหยังครับ ทางพูดก็จะเป็น ปาวัฒนาครับนะน้ำวงศากันครับทางไอ้ไงครับแล้วก็เป็นป้าหน่อยสายจวดครับจวดจ้าดครับ
มีมีดมีดจ้ะ
เอา หลังจากที่เมื่อวานเทข้านเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับเทข้านโอ้มาตรฐานครับพี่น้องครับ เทข้านแล้วปุ๊บ บัดนี้เพิ่นก็สิ มาหาเบิ่งเสาเสาเอกเสาโทหม่องไหนครับนี่ ทางหน้าก็จะเป็น คุณนายวนาผู้ช่วยสุวรรณาศิลาสิโคนครับพี่น้องครับ มาบริการปูเสื้อปูซานเตรียมการสถานที่ไว้แล้วครับ อ้าวผู้ใหญ่บ้านสายจวดคือว่าสิมาคือนั่นออกมาแล้วบัดนี้ พ่อใหญ่แหลมมาบ่มื้อนี้ บ่ได้บอกเล่าว่าพ่อใหญ่แหลมน่ะ บ่ โอ้มาตรฐานครับพี่น้องครับนี่แข็งแรงบ่ต้องย้านบ่ต้องห่วงครับนี่ รถผ่านไปผ่านมานี่ทำไมบ่มีการสะเทือนครับนี่คันเฮาบ่ใส่จังซี่นี่สะเทือนนะครับนี่ รถผ่านไปผ่านมาดึดๆๆๆสะเทือนนะครับอันนี้ว่าสบายครับนี่จวดครับ ทางร้านต่อยมื้อนี้ซื้อกับข้าวกับน้ำมันคือสิบ่ได้ ซื้อกัน สั่งไก่หรอกครับพี่น้องครับสั่งอยู่ข้างร้านต่อยเลยครับนะครับ ข้างร้านเราก็สิมีหลายสิ่งหลายอย่างครับบ่ว่าสิเป็นหม่ำครับ หม่ำเนื้อ เนี่ยร้านต่อยครับพี่น้องครับ <laughs> เราว่า ขายร้านขายก้อยข้างร้านแล้วเผาถิ่มเลยเผาร้านถิ่มเลยนะครับพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับคุณแม่ครับ สร้างก้อยหมูนะครับได้ครับก้อยหมูครับ
ก้อยหมูมีบ่พะเนี่ยไปก้อยหมู ก้อยหมู
เจ้าของกิจการครับพี่น้องครับ <laughs> เอาขายอย่างเนี้ย
ว้า ก้อยงัว
<laughs> ขายอย่างนี้ขายอย่างนี้ มีแต่ก้อยงัวป่ะครับ
มันจะก้อยงัว
หมูเนี่ยว่าได้ป่ะครับเมื่อซิดป่ะครับไปกินร้านอื่นเนาะ
บ่ แม่นรุ่นนี้
โอ้ยมื้อละจะกิโลครับนี่ป๋า
เนี่ย
ครับ
มันบ่หลายเด้
อันนี้บางคนอาจสิบ่รู้จักนะครับเด้อเฒ่าแก่ใหญ่นะครับนี่ป๋าต้อยนะครับบ้านแพงนี่ป้อยเจ้าของกิจการใหญ่นะครับนี่มีจักร้านครับซุมื้อนะครับ
มือละ สองครับ
2 ร้านอีกร้านนึงอยู่ไสครับ
ร้านหนึ่งยกทางซี่เก
ข้างซีเจผู้ใดบริการให้ครับทั้งพุ่น
แม่บ้านครับ
โอ้ จวด นี่โอ้ยการใส่มีดคล่องอยู่ดีครับพี่น้องครับ
อันนี้เนี่ยเขาเนี่ยสะโพก
เอาไปเฮ็ดหยังครับนี่เนื้อสะโพกนี่
เห็ดลาบนี่แล้วเห็ดลาบเห็ดก้อยเห็ดสม
ลาบก้อยนี่บ่ครับ
นี่เราก็ก้อยแล้ว
เออ เบิดมื้อละจักโลครับนี่ครับ
มือนึงก็ประมาณ20 30นี่ละแล้วแต่ขันมือ
30 โล
ขันมือได้เห็ดสมเห็ดหม่ำก็ได้
โอ้
เห็ดเนี่ยแห้งกับ ห้าละมือก็50 60แล้วแต่
อันนี้เอาไปเฮ็ดหยังมันนี่ครับเนี่ย
ฮะ
อันนี้เอาไปเฮ็ดหยังมันนี่ครับเนี่ย
อันเนี้ย
ครับ
ที่เหลือนี่เขาไปใส่กรอก
บ่อันสมมุติว่ามื้อนี้ครับคันมาสิมาสั่งนี่กินอันนี้นี่ลวกนี่ได้บ่จงไว้ให้เด้อ
ได้
จงไว้ให้แหน่
ลวกมันต้องลวกขาได้สิ
บ่นี่อยากกินตัวนี้แม่นมันๆนี่
โอ้
จุอันนี้หยังฮ้องว่าหยังก็อูเพียอูเพียนะครับ
โหแย่มันต้องมีมัน
นี่ใส่อันนี้นี่ เดี๋ยวยังสิมาสั่งนำครับนี่ โอ้
นี่เนี่ยมันต้องใส่เนื้ออย่างนี้
บริการ มีลูกน้อง มีลูกน้องจักคนครับนี่ ฮะ
ฮะ
มีลูกน้องทีมงานจักคนครับอยู่นี่ครับ
ลูกน้องอ่ะ
ครับ
ก็มีเดี๋ยวมีแต่ถอดแก่หมดเลย
มีเฒ่าแก่มาอยู่นี่ครับไป ประสบการณ์จักปีแล้วครับนี่ครับ
กับ
เปิดมานี่
เปิดมาตั้งแต่ปี41
41ตอนนี้ก็ 6 7 20กว่าปีครับพี่น้องเพราะว่าการันตีความแซ่บนะครับ
20 กว่าปี
สูตรดั้งเดิมเนาะพวกหม่ำพวกก้อย
เขาบ่ได้ขายแม่นเขาบ่ได้ขายตาลาบตะก้อยเขามีหม่ำมีเนื้อทุบมีไส้กรอกมีส้มมีหลายๆอย่างเขาเฮ็ดเองเบิด
ครับ ครับผมครับผม
กรอกเนื้อไส้กรอกหมูส้ม หม่ำนี่ล่ะมันหากินยากจักหน่อย
ครับผมเอาเฮ็ดอะไรแล้วจะไปนั่งกันข้างนอกพุ่นเด้อครับเด้อป๋าเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวจะมาบริการครับผมนี่ครับเยี่ยมเยียน คุณแม่ใหญ่ครับนี่ครับนี่ ยังไม่ได้รู้จักซื้อเลยแม่ยังครับนี่ครับ แม่เขียว แม่เขียวครับพี่น้อง <laughs> เนี่ยนายช่างมาแล้วครับนายช่างมาแล้วครับ โอ้เสาบักใหญ่ครับ4 ต้นหมดเลยเสา
ตัว
ฮะ
เขาพี่ก็ได้ เขาหันเขาสักหนึ่ง
เอารถคันนี้ออกก็ได้เลยรถคันนี้ออกก่อน เดี๋ยวออกให้แป๊บนึงหนึ่ง
ไปมาเอารถออกเจ้า
เอา ถือ
ตั้งระวังนะ
โอ้ สาวเอกสาวโทมาแล้วครับสาวเอกสาวโทมาแล้วครับสาวบักไงครับพี่น้องครับ
อาหารน่ะไปถามดูนี่น่ะ
เขาพร้อมทำมานะเอาอะไรบ้าง
อาหารคือสั่ง
โอ้
ไปเท่านั้นละ
ไป อาหารที่สั่งได้ยังจะมาใส่ผ้าข้าวแล้วเลย
อาหารที่สั่งได้ยัง
สวัสดีครับตาช่างสวัสดีครับโอ้ วัยรุ่นหัวหน้ามันยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยหัวหน้า <laughs> จวดแต่เดี๋ยววันนี้มาร่วมกัน4 คนนะครับทีมงาน โอ้เสาคือใหญ่ครับเสาเนี่ย รุ่นนี้บักตาใส่20คนนี้ จวดครับวันนี้ครับพี่น้องครับ
ฝากฝังไว้ ใจกันนั่นก็เจ้าที่เจ้าทางอาหักรักษาพ่อใหญ่เฒ่าเฮาหมู่นั่นล่ะ เออที่ไปดอก ไป
อ้าว คุณนายทับแก่ มาแล้วครับเนี่ย คุณนายฟ้าใสครับจากหมู่4ครับพี่น้องครับเนี่ยโอ้ นำเครื่องดื่มบริโภคมาให้จวดครับวันนี้ครับไม่ว่าจะเป็น ของกินข้าวแซ่บครับขอบคุณคุณนายฟ้าใสหลายนะครับเด้อขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกิจการรุ่งเรืองรุ่งเรืองครับพี่น้อง เอา
หาเราว่าหันละ
ตอนนี้ก็ แบกเสาเอกเสาโทลงมาแล้วครับพี่น้องครับโอ้ โอ้ตัวมาแมนธรรมดาครับพี่น้องครับ เสาเอกเสาโทจากต้นนี่ สี่ต้นบ่สี่ต้นบ่ใส่เสาโทบ่เป็นไง
นี่ละนี่ละ
เอาบัดนี้ก็จะได้เวลาแล้วครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ก่อนครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปต่อไปนะพี่น้องเด้อครับการลงเสาเอกเสาโทแบบไหนครับ เพราะว่าเพิ่งเคยเห็นครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องแม่สุภาพครัวลำเพลินเด้อจวดๆครับพี่น้องสวัสดีครับ
ไป